ครับ
บรรยากาศไม่แตกนะคะเพียงแค่ว่า เอ่ออยู่บ้านแล้วพรุ่งนี้ตามมาว่าทุเรียนสุกค่ะก็เลยต้องมาทำที่บ้าน อันนี้จากจากคุณยายป่ะ
ครับ
คุณยายเนาะคุณยายค่ะยังมีอีกนะคะนี่คือส่วนที่สุกแล้ว เดี๋ยวจะขออนุญาตแบ่ง ขณะขณะที่จะแบ่งสมบัติกันปอกเนี่ยนะคะดูน้องๆใส่ถุงมือ
แน่นแน่น
คือคือมีความอุดมสมบูรณ์ตั้งแต่นิ้วไปเลย แน่นโอเค พี่แฮกพี่แฮกพี่แฮกลูกคนเล็กกับลูกเล็กแหมรัก นี่นะพี่โตนตัวใหญ่ พี่จ้าบพี่จ้าบอันนี้นะป่าพี่จ้าบไปทางโน้น
เอาไปทางโน้นนู่น นู่นนู่น
พี่อ้นพี่อ้นพี่ใหญ่เอาไปเลยสามลูก แล้วก็เขาเลือกลูกที่ไม่ได้ หาร่องไม่เจอเอาให้พี่อ้น งานยากพี่อ้นถนัดค่ะ
เสร็จแล้วครับ ใส่ถุงมือ
เขาทำกันเป็นทุกคนแล้วนะคะฤดูกาลนี้ นี่บอกทำเป็นทุกคนแล้วนะ อย่าให้เสียชื่อนะ อนุโมทนานะคะคุณยายแล้วก็คุณแม่ของภันเตหนุ่ม มังคุดร้อยกิโลมังคุดร้อยกิโลทุเรียน แปดลูกปะ แปดแปดลูกเนาะ
คนเล็กไหวไหมเนี่ยนี้ ดูทรงขาก็ไม่ถึง
เหมือนกลิ่นทุเรียนจะออกมา
มันสุกแล้ว
จะโดนเม็ด
มันสุกแล้ววันนี้วันอะไรคะ
วันนี้สุกพอดีครับ
เออ
เฮ้ยไม่ธรรมดา
อ่า
ออก
เริ่มได้แล้วนะคะเริ่มได้แล้วนะเห็นไหม เดี๋ยวปาดมาให้นี่แกะก็ได้จ้ะ
วัด
พี่แฮกจะมาไว้ออกสื่อไม่ได้นะคะพี่แฮกต้องโอ้โหอย่างนี้นะคะ
ไม่ออก ออกนะ
ไม่ใช่
เฮ้ยน่ารักเชียวแมวเนี่ย
ตะมุตะมิ
น่ารักเชียวเหรอ
แต่มูตรงนี้น่ารักจริงๆเลย
คนปอกเหรอ
ครับ
ฉ่ำเลย
เป็นยังไงคะ ทุกท่านคะ ช่วงกักตัวกันเนาะช่วงต้องรักษาสุขภาพ เปิดชมพวกเราไป คลายเครียดหรือเครียดมากขึ้นไม่รู้ อย่าลืมนะคะเห็นไหมคะเห็นแล้วอย่าลืมกดดาว กดไลค์กด love กดแชร์กด subscribe กดอะไรได้อีกอ่ะ กดติดตาม
หัวใจ
นะคะ
อะไรวะ
พี่อ้นหัวเราะกับทุเรียน
โอ้ยน่ารักจริงๆทุเรียน
คือลูกของพี่อ้นอันเล็กๆอะ
แกะยาก
ตะมุตะมิ
พี่จับไปลูกสองแล้วครับ
เจ้าก็ชอบปอกทุเรียน
พี่จ๊อบยังไม่มีแฟนเลย
ไม่มีแฟนเลยครับลูกสองได้ไง
อ๋อ
นั่นน่ะสิ
เออเออลูกลูกทุเรียน
ลูกทุเรียนลูกที่สอง
ลูกสองนั่นมันพี่เอนะ
อืม
สกัดดาวรุ่งออกสื่อ
จิ๋วเดี๋ยว โอ้
อย่าถ่ายก็บอกพี่เอ๋แล้วไม่ถ่ายพี่เอ๋ก็ไม่ละด้วยนะ
จิ๋ว จิ๋ว
บอกพี่เอ๋อย่าถ่ายอย่าถ่าย
นวัตกรรมใหม่เลย
เออ ดูพี่โตนเนี่ย
อืมมันแอบตรงนี้
อืม
มันแอบตรงนิดนึง
มันแอบหรือเราเบี้ยว
เนี่ย
อืม
มือ
อืม
ถุงมือไม่ไม่ใช่บาร์มือมันอ้วน
โอ้ยสวยเชียว
เมื่อกี้ทุเรียนกองเต็มเลยนะครับ ผ่านไปนี่ก็ยังไม่สิบนาทีเลยครับ
ค่ะ เสร็จแล้วเหรอสิบสิบเหรอ
แปดนาที เนี่ยแปดนาทีเองครับ
อืมมืออาชีพ
ทำเก่งทุกคนเลยเนาะ
อืม
ดีครับ
โอเคแล้วค่ะ
ดีดี
<laughs> เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะคุณยายแล้วก็คุณแม่ภันเตหนุ่มนะคะเดี๋ยววันนี้ก็จะนำถวายฝีมือหนุ่มๆเขาค่ะช่วยกันปอกอนุโมทนาค่ะคุณยายคุณแม่เย้